โทมัส ทูเคิลกุนซือบาเยิร์นมิวนิกออกมากระตุ้นซาดิโอ มาเน่ว่าต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้ หลังจากดาวเตะชาวเซเนกัลเพิ่งโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่เสือใต้เปิดสนามอาริอันอารีนาเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาสำหรับมาเน่เพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบาเยิร์นเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงแรกเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดี หลังทำประตูในลีกได้ 3 ลูกจาก 3 นัดแรก แต่หลังจากนั้นฟอร์มก็แผ่วลงไป จนกลายเป็นว่าเพิ่งยิงได้ 7 ลูกจากการลงสนามในลีก 22 นัด ด้านทูเคิลกล่าวถึงมาเน่ว่าซาดิโอเริ่มจากการเป็นกองหน้าฝั่งซ้าย ซึ่งผมคิดว่ามันเคยเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นได้ดีที่สุดตอนอยู่กับลิเวอร์พูลแต่วันนี้เราเน้นไปที่ด้านขวามากกว่าทำให้เขาโดนปล่อยให้เล่นคนเดียว จากสถานการณ์ในตอนนี้เขาจำเป็นต้องเงยหน้าต่อสู้ และตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป ผมเชื่อว่าเขาจะทำได้ เพราะเขาเคยทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำในลีกที่ยากที่สุดของโลกมาแล้ว